เหลือมีคนเดียว
ครับ
นะครับผมก็คุงกับเกม
นะ
คล้ายกับเซิร์ฟบิวไม่ใช่จาก part ที่แล้วนะครับ
<coughs> ครับผมอยู่ไหมครับสงครามเตียงนะครับมันอ
เป็น เซิร์ฟสาขาไทยของไทยเซลนะฮะ
คือโค้ช
ยู่แมปเดิม
มีแอด คือการกอดปาดขามันนะ
<laughs>
วันนี้คือการทรมานเด็กนะครับ
ทรมานเด็กนะครับผมทะเลน
อย่าคิดว่าการเราไม่ได้เล่นเพื่อชนะเราเล่นเพื่อการทรมาน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกทรมานเรียกว่า achievement
เราต้องทำ achievement ให้สำเร็จเพื่อที่จะปลดล็อกรางวัลพิเศษ
ใช่ เหรอ
อ๋อ ใช่เป็นนัก
อะไรประมาณ
นึบฮึบ เซิร์ฟไทยนะเซิร์ฟนี้นะครับผมไม่มีเซิร์ฟเริ่ม
สาขาของไทยพิเซล
สาขาไทยนะครับผมไฮเซลสาขาไทยทุก
ครับ นะ คือสำหรับใครที่อยากเล่น Hypixel ใน ID ปลอมนะฮะก็มาเล่นได้นะครับไม่จับ
คล้ายๆกันครับคล้ายๆกัน
ชาลิสเอา
โอ้มากลางแรกๆมันเองดีอย่างนี้
รีบขโมยก่อนแล้ววิ่งกลับผัดกันวิ่งเป็นผัด
อ้าวพี่โก๊ตแตะมือไป
วิ่งปัด ร้อยตา
<laughs> ผัด
แล้วระเบิดนี่คืออะไร
ผัด ปิดล้อมก่อนนะอย่าเพิ่ง
เฮ้ย <laughs> เอ้ยต่อหน้ากูเลย
อะไรขึ้นอะไรขึ้น
ต่อหน้าเลย
เขาลื่นเขา
รองเท้าไม่ดีรองเท้าไม่ดี
หล่อลื่น
อุ้ย
เขาหล่อ
คิริโตะมา โอ้ยคิริโตะต่อยเออคิริโตะต่อย
คิริกายะคาสโต รู้จักไหม
คิริโตะต่อยโอ้ยคิริโตะต่อยเจ็บมาก
นี่ล่ะ
ช่วยด้วยสีอื่น
ตึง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 
โอ้ยคิริโตะต่อย
มีดาบอ่ะ
ตึงตึง เดี๋ยวผมไปทำ
ไม่มีดอนไอ้กับลูกที่มือมา
แรก
เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เรียบร้อย
ผลักมันผลักมัน
โอ้ my god
เรียบร้อย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สภาพมัน
ซุ่มซุ่มซุ่มแอบวันนี้ตบแม่งเลย
สภาพเป็นฟักเกอร์ตุ้มทีเดียวหลับเลย
เฮ้ยทีมมันสีเหลืองสีมันจะบุกเราอ่ะเราต้องลงโทษด้วยการทรมานมัน
สีเหลืองทรหด ไม่ตาย ไปสปอนสีเหลืองก่อนเลย เกือบ งั้นยิงมาต่อครับ
อ่า
ต่อ
แต่หล่อลื่นมันถึงยี่ห้อน้ำมันใช่ไหม
กรอรื่นนะฮะ อุ้ยเกือบล่วงดีดี
ไรเอสไปจ้า ต้องไปเก็บไอรอนมาทำดาบเหล็ก
ทุกคนครับไปครับลุยครับผม
คือผมอยากรู้ว่าเสียงเด็กร้องไห้มันมาจากไหน
คือเราจะบุกทีมไหนก่อนนะ
ทีมไม่เขียวไม่เขียวก็เหลือง
เหลือง
โอ้โหทีมฟ้านี่อันนี้สบายเลย
เฮ้ยแต่
ทีมฟ้าสบายคืออะไร
คือเนี่ยอะไรยืนดูดสบายเลย
โอเคพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเราต้องห้ามสีอื่นมา
เดี๋ยวผมกันเตียงไว้ก่อน
กันเลยกันเลยเพราะว่าสีอื่น เราไปกระทืบสีไหนก่อนดีสี
สีไม่อะ กระทืบไว้
เฮ้ยหรือเราทำให้ฟูโอพีดีเพราะมันได้แค่เหล็ก
ใช่ใช่ใช่
คือมันจะดี
เฮ้ยเอาบ้านเหลืองพัง
เฮ้ยทรมานก่อนนะ
ประมาณก่อนโอ้ไม่ใจเลย
ทีมอะไรอะทีมอะไรทีมอะไรครับ
ไม่ใจ
ไปพี่เราทรมานสีฟ้าดีกว่าพี่สีฟ้ามีเยอะ
เอาไอ้โดง
ก็ดีแต่เราจะบุกกันแล้ว
ใช่ใช่ไปสีฟ้าดีกว่าเราทรมานสีฟ้าดีกว่า
สีฟ้า
ฟ้าอยู่ไหนวะ
ฟ้ามาเหรอพี่โตเหรอ
ยิตโตะ
เฮ้ย
เทพทูเหรอเทพทูเหรอ
ชีวิต
ไอ้โค้ชนี่ทีมไหนเนี่ย
เฮ้ยสีฟ้านี่สีเหลืองสีเหลืองเมื่อกี้สีเหลือง
นี่สไนวิ่ง เยลโล่
เฮ้ยบางทีพี่ก็จำแทน
เยลโล่ทำไทย
พวกมึงเป็นเทพทูใช่ไหม
โอ้ยโด่งมันเก็บถูกกว่า
เทป
เทพทู ไปพี่โก้จะการต่อพี่โก้จะกลับต่อด้วย
เออไส้แตกไส้แตก
ไปพี่โก้ขับเวนกลับบ้านแล้วครับจะตายแล้วเหลือครึ่งหัวใจเนี่ย
กลับบ้านไป
ผัดเวรก่อนผัดเวรก่อน
ขอไปกินข้าวก่อนวิ่งเล่นเมื่อกี้ไปวิ่งเล่นมา ไปวิ่งเล่น สนุกจังเดี๋ยวทำอาหารกินแป๊บ
เดี๋ยวพี่ทำอาหารให้แล้วนึงอ่ะโอเคอาหารไป ผัก แร่ธาตุ
ครับอร่อย
แร่ธาตุ
มากินวิตามินซี
มีแร่ธาตุ
อร่อยจังเลยครับ ต้องเล่นเป็นเด็กไหม
โอ้ยคิโตะมาคิโตะมาด้านหลัง
โอ้ย
คิโตะตื้อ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  เทพทู
คิบิคุง
เทพทูก็โดนผมตบอยู่ดีอะครับ
เดี๋ยวไปจัดการสีเขียวกันนะ
สีเขียวด้วยเอาให้เคลียร์เหรอค่อยค่อยนั่นมันสีนั่นมันสีนี่
เฮ้ยทีม
ไม่ได้แอม
สีฟ้า
อยู่ไหนวะอ๋อ
สีเขียวอยู่ทางซ้าย
เพื่อไปจ้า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 
เออเออเอาดีเอาเรื่องเอาเรื่อง
สีเขียวฝั่งไหนเฮ้ยใครได้ขออาหารหน่อย
เรื่องว่ะ
สีเขียวข้างหน้าพี่อะตรงข้างหน้าพี่เมื่อกี้ที่เดินตรง
ขออาหารหน่อย
อาหาร
อาหาร คุณโดงเอ้ยเดี๋ยวผมมี
นะ
นั่น
โอเคได้แล้ว
เอาไปเลย
ไหนสีเขียวฝั่งไหน
แล้ว
เนี่ยซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยสีฟ้ามาว่ะสีฟ้ามาว่ะ
เฮ้ยมันมีธนูปะ เฮ้ยหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ขอฝากของหน่อยโค้ดเอาไป
ไม่มี
นั่นแหละโอเค
เดี๋ยวจัดการสีเขียวก่อนได้ไหมผมอยากจัดการสีเขียวอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยไอสีเขียวเขาไม่ต่ออ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราต่อไปสีเขียว
เฮ้ย โอ้โหแม่งตกที่กลับฝั่งเลย
เฮ้ยรู้แล้วไปทำอะไรดี
ทำไร
จัดการสีเขียวดีกว่า
สวยสวยลุยต่อลุยต่อ
เอาจริงเราฆ่าสีฟ้าไปก่อนก็ได้
พี่แป๊บนึงพี่ อาตมากลับบ้านก่อน
เอาตัวกลับบ้านก่อน
โตสองคนโตสองคนก็เริ่มรีบ
เอื้อคิริโตะคิริโตะเหรอคิริโตะคิริโตะเอื้อ
เอากี่ตัวมีกี่ตัวเนี่ย
สามคนมั้ง
เออ
ตายคิริโตะเอื้อ ตาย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 
เอา
ตาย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 
บล็อกมาคนนึงเร็วบล็อกมาคนนึง
เอื้อเอื้อเอื้อ
อย่าทุบเตียงฮัลโหลบอกว่าอย่าเพิ่งทุบเตียง
บอก เอาเรียกทุกสีเขียวก็ได้สีเขียวก็ได้
ไอ้ทุก
เดี๋ยวสีเขียวเนี่ยพี่เขียวเขียวเขียว
เขียวตัวเดียว
เขียวต้องทรมาน
ใช่ คนเดียวต้องโดนทรมาน
ไม่ต่อแล้ว
เฮ้ยทุกคน ทุกคนฆ่าไปนะเดี๋ยวพี่สร้างคุกให้มันเอง
เอ้ยพี่แลก ใยแมงมุมด้วยพี่เอามาติดแล้วก็
ไอ้น่าสงสารว่ะ
เข้าท่าว่ะเข้าท่าว่ะ
เขาคิดเข้าท่า
บอกเลยเรื่องเชี่ยบอกผมครับ
ยัง ไอ้
ไป
นั่นน่ะ
ทุกคนเราไปประนามมันดีกว่า
ยังหน้าไหนอะ
ครับวันนี้สีเขียวซาซาป๊อป0990นะครับ ยินดีต้อนรับสู่
ยาย ยาย
คุกนรก
มุมอยู่หน้าไหนอะ
อยู่ตรงหน้าของพวกอันนี้พี่เดี๋ยวผมค้าให้ไปมัน
เอ้ย เอ้ยโอเคเรียบร้อยบุกถึงแล้ว
ถึงแล้วบอกถึงแล้วพยายามฆ่ามันไว้
อยาก
ข้ามาอย่าทุบเตียงทุกคนจำไว้ว่า
เดี๋ยว
อย่าทุบเตียง
อย่า
เตียง
เตียงใคร
อย่าเพิ่งทุบเตียงนะผมครับยายแมงมุมอยู่แป๊บนึงเจอแล้วยายแมงมุม
สีเขียวอยู่ไหน
โอเค
สีเขียวไปทางไหนโค้ด
นี่ไงเขียวอยู่ทางเนี้ยทางซ้ายของบ้านเราอ่ะ
กลัวเขางอน
บ้านเรามาทางไหนวะ
อ้าว
อ้าวกำเลย
คือ เซิร์ฟนี้มันข้อเสียคือมันไม่บอกทีมฝั่งและทีมสีอะไรอยู่ฝั่งไหนอะ
เออมันจะมีข้อเสียเซิร์ฟนี้มีข้อเสียเยอะเลย
เยอะเหรอ
เออใช่ใช่
ทำไว้เสียเนี่ยไม่ใช่
แต่ก็โอเค
ขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อยขอบล็อกหน่อย
เร็วๆปรึกษาสีเขียวเนี่ย
แบบนี้
อยู่ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซาซาป๊อป โอ้ไม่ นี่ทางลง
เฮ้ย
เดี๋ยวบอกแล้วหลอน
ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้โหเหี้ย
หล่อลื่น
ทำไมมันดูนิ่งๆอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟันมันดิฟันมันดิฟันมัน
ต้องจัดการกับมันเกิดตรงไหนอยากรู้ว่ามัน
โอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วฆ่ามันต่อฆ่ามันต่อ
ได้
อ่า ขาดมันขาดมันขาด
โอ้
ขาดขาด
โอ้ยสงสารเว้ย
เฮ้ยมันพยายาม
เฮ้ยมันทุบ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 ไม่ได้
คนน่าสงสารอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันทุบอะไรไม่ได้เลย
อย่างงอนนะอย่างงอน
ก็เราก็ขึ้นมาขึ้นมาโอเคโอเค
จะได้ดังใน คลิปนี้เลยนะ
ขอทางขอเอ้ยขอวางเลยหน่อย
อ้าวอีกระดับ
เฮ้ยมันวางไม่ได้โด่ง
ไม่ได้หรอก
เอาพวกเอาไอ้มาที่ขุดมาเร็วที่ขุดมาที่ขุดมาเราจะเปิดช่องให้มัน
ขอ
โอเคที่ขุด
หายใจนิดนึง
ครับอ่ะ คนน่าสงสารอ่ะ
ที่ขุด ครับมาเลยครับมาเลย ที่ขุดมาเปิดช่องให้มันหน่อย
ชอบเลยเดี๋ยวมันตาย
พุทธบูชา
นี่การทรมาน
มันไม่มีอากาศหาย
มีเทียนไหมจะเอาไปบูชา
เฮ้ยมันถูกได้หนึ่งแล้วเนี่ยได้แล้ว
ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ยตีมันตีมันตีมัน
เอ้ยมันออกมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมันออกมันออกเออ
เดี๋ยวอุดไว้อุดไว้โอเค เราจะอุดไว้เฮ้ยคุณยา
เฮ้ย โคตรทรมาน
เดี๋ยวไปขุดข้างบนก่อน
ไปหาบล็อกที่มันดีๆกว่านี้ก็ได้
เดี๋ยว
เออบล็อก
พี่หาว่า
จะได้ขุด ไม่ใช่มันงอนแล้วมันออก
ฆ่ามันอีกฆ่ามันอีก
สงสารเขาอะ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาอันนี้ก็จอกไปหลบไปหลบไป
นี่ก็ชอบไปด้วย
นี่ใช้เพชรเหล็ก
กระจอกเลย
โอ้โห
โอ้
ฆ่ามันต่อดิ
หนึ่ง อ้าว
มันคงแบบมันคงงอนอ่ะ
เดี๋ยวมัน
งานแล้วแบบ
ตีไม่ได้อ่ะ
ไม่เล่นแล้วอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยเล่นไปเลยเหลือตั้งชั่วโมงหนึ่งก่อนเราจะ
น่าสงสาร
อ้าวดาบชิบหายไปยืนดาบมันให้มัน
เอ้า เฮ้ยมันนิ่งว่ะ
มาละหายแล้วถ้ามันมีดาบอะมันมีดาบ
เกิดใหม่อีกแล้ว ครับมันครับมัน
โอ้โหเจ๊
อุ้ยอุ้ย
โคตรเด็กอ่ะเฮ้ยลงฟาร์ม
ก็ทรมานเด็กอ่ะ
ไปที่ไปฟาร์มของกัน
โอ้ย
เป็น
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ที่เขาคงแบบปล่อยเมาส์แล้ว ทำไมทำ
มาปล่อยกูที
โอ้ยโอ้ย
ไหนลองดูแชทหน่อยดิ
โอ้ย
สงสารคุณซาซาป๊อป0990 อย่าพวกเรานะครับเป็นการแสดง
โอ้ย การแสดง
เป็นการแสดง เราต้องปิดหัวไว้ปิดหัวไว้มันจะได้ไม่เด้ง ต้องใส่อย่างเงี้ย
โอ้ โอ้ยสงสาร
อย่าดิ้นนะลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
รู้สึกเฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
มันเด็ก
สัมภาษณ์
ดึงดึงดึง
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์คุณซาซาป๊อป 0990
เซอร์ฟี่กันเซอร์ฟี่กันเซอร์ฟี่เซอร์ฟี่
เซลฟี่เลย
เอ๊ะ
เอ้ย คนนิ่งอ่ะ เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเซอร์ฟี่แล้ว
สุดยอด เฮ้ยเอ๊ะดื้อดื้อ
เอ้ยผมบูชามันดีกว่า
อย่าตกติกอย่าตกติก
ดื้อดื้อเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปบูชามันแป๊บนึง
และมันตบมันต้องมีชั้นสองรองรับ ตบชั้นแรกต้องเจอชั้นสอง
เฮ้ยทุกคนถ้าเรา full เพชรของ full เพชรไงให้มันตีไงจะเป็นไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ถ้าเอาของฟูเพชรมาให้มันอ่ะเอ้ยอันนี้น่าสนใจคนนี้
เอ้ยไม่หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่า
เออจะทำไมออกไม่ได้ล่ะ
ของ full เพชรใส่เราอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้มันตีเราอย่างเงี้ย
เอาชิบหายมันติเอ้ยดื้อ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 
ใส่ ใส่มันแค่เกาะไงเพราะไม่เอาบล็อกเหล็กไง มันหนาสุด
โอ้โห จุดไฟบูชา
บูชายาน
ดับไฟเหรอดับไฟเหรอให้ดับไฟให้ดับไฟ
ตัดไฟทำไม
โอ้ย
เออจุดไฟใต้เตียง
โคตรโหดร้าย
จุดไฟใต้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดื้อดื้อดื้อ
เฮ้ยเรามาฝึกซ้อมธนูกันหน่อยมา
เฮ้ย โคตรโหดร้าย
เฮ้ยเฮ้ยไปคาดประดู
เฮ้ยพี่เขาไปค้าธนูก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ก็มีนะข้างหลังก็มีจริงข้างหลังก็มีนะไม่ต้องอะไรหรอก
ดูพี่จุดไฟบูชายัน
ด้วยไฟบูชายัน
มันต้องใช้ทองมาดิ มีแมวด้วยว่ะ
เดี๋ยวเอาตรงกลาง
เฮ้ยมันไม่เบื่อโดน
คงแบบพี่อยากทำไปทำไปเต็มที่เต็มที่
สงสัยมัน ปล่อยมา
มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
เต็มที่เลยเอาที่พวกคุณสบายใจ
เอาที่พี่เลยที่เลย
อะไรประมาณนี้
อืม
ไม่ใช่ว่าหมดไม่ใช่ว่าจบเกมแล้วมันปรับเสมอนะ
อ้าว
เออ
ร้องเลย
เฮ้ยตั้ง40 นาทีอ่ะคลิปนี้ยังยาวได้
ขี้เกียจยาวมากเลยเด็กบอก
15 วิสุดท้ายฆ่ามันทิ้งซะ
เกียจดู
15ครับพี่ไฟค่อยทุบเตียงมัน
เดี๋ยวเปิดเตียงไว้ก่อนเดี๋ยวตบไม่ทัน
อะไรอะไรอะไร
ตบไม่ทันเลย
กลัวตกไม่ทันด้วยเนี่ย
เดี๋ยวผมเป็นนักแม่นปืน
รู้สึกว่าแบบ
โอ้มีรถ
โอ้ย
ไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่อ่ะ
มันน่าจะหัวร้อนละ
มันเริ่มตีผมเนี่ย
มัน เฮ้ยชิบหายเกือบไปโดนเตียงเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
โดนเตียงแทบร้องเลยตึ้ง
<laughs>
อารมณ์แบบ
อืม
อะไร
ทำไม
ผู้ชายยัน
แบบว่า
มันไม่มีกล่องไอ้
ให้มันจีแอปอะ
เดอร์คาร์
เออครับเฮ้ยลืมลูกธนูได้อย่างไร
ไม่ใช่สักพักไปเปิดแฮกอย่างเงี้ยปุ๊บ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 
เปิดแฮกออกมานี่ทะลุออกมาได้นี่ร้องเจี๊ยกอะ
โอ้เราได้ทุบเตียงมันเลย
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่า มันไม่ทุบคนเดียวตายสักหน่อยแล้วก็เหลือคนหนึ่งไว้อย่างรอบเตียง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยให้ชุด full diamond เขาหน่อย
น่าสงสารเขานะ
ครับ
เดี๋ยวผมยิงธนู
น่าสงสารเขานะครับ
เฮ้ยพี่ ก็เตรียมธนูแล้วอะ
โอ้ย
ยิง
ต้องสงสารเขาอะ
ด้วยกัน สงสารทำไม เขาเป็นแขกรับเชิญ
เฮ้ยทำไมไม่รังแกสีฟ้าวะ
แล้วก็รังแกสีฟ้ามากกว่า
สีฟ้าเขามีเยอะ
เออ
เขามีเยอะ สีฟ้าเขาเยอะ
แล้วเราค่อยๆตีไงเออโอ้วิชายัน
ตึงตึง อย่างนี้ต้องจัด headshot เออ
260 no scope เว้ย
เออ ตบไม่โดน เออ เออ เออ
อนาถอะ
เฮ้ยไม่เฮ้ยบอกไว้ไม่แน่มันเขาอาจไปโพสต์ในเพจไอ้ กลุ่มนี้ก็ได้
โอ้โห
บอกว่ามี ไอ้บ้าสามคนมาสั่งผมแล้วก็ยิงผมตาย
สี่คน
ที่สี่คน
ไม่เป็นไรแอด
เออสี่
ไม่เป็นไรแอดมินเขาคนดีแอดมินรู้จักแอดมินดีอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเพชรเอาไปฉาบชุด diamond ให้มันหน่อย ให้มันใส่เผื่อเขาฆ่าตอนนั้นผมเห็น
อ้าว นี่ไง ทนไม่ไหว
มันออกเกมไปเลยอ่ะ
อ้าวดู
โอ
ร้องเลยครับจังหวะนี้
้
GG ครับผม โอเคออก
คือยังสร้างทางไอ้
กำลังจะทำ
โอเคออกห้องก่อนกันออกห้องก่อน
แค่ เหรอ คือกะว่าจะทำแอค
เฮ้ยคะแนน260เลยว่ะค่า
โอเคออกห้องก่อน
โอ้ยคะแนน980 980
โอเคครับผมก็อย่าลืม
ทำลาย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 เตียงหกเตียงชนะ
ยังโอ้ยยังคลิปโค้ด
แพ้
อะไรเหรอ
เพิ่งจะยัง15นาทีของคลิปยังเหลือเวลาอีกเยอะ
ไม่คือผมอัดเป็นนะเนี่ยอะไรคลิปละตอนคลิปละนี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ยังเอาได้อีกยังทำได้อีก
ตุน ของ ผมตุนของผมไว้ตุน
พี่
กำ
คือ
เปลี่ยนด่านเถอะเปลี่ยนด่านเถอะเบื่อแล้วด่านนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนด่าน
เออ ก็ได้ก็ได้ก็ได้เปลี่ยน
เกม
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับอย่าลืมกด
เฮ้ยมันมีด่านอะไรคนเยอะๆอ่ะ
เนเธอร์คนก็เยอะ
subscribe ทุก channel เลยด้วยนะครับผมบ๊ายบายเย้